อรุณสวัสดิ์ในยามเช้าของวันที่หลังฝนตกนะคะ ความสดชื่นของผักของเรา ต้นมะละกอ ต้นพริก ต้นผัก มะเขือเทศกำลังให้ความสดใสสดชื่นนะคะ รวมไปถึง อันนี้คือฝรั่งกิมจูนะคะ ด้านล่างยัง มีดอกออกมาแล้วนะคะ นี่ก็คือความสดใสหลังจากฝนตกนะคะ โน่น ให้ดูบรรยากาศในสวนหล่องกี้ฟีเวอร์นะคะ ฝรั่งกิมจูต้นนี้ ก็ กำลัง วันเสาร์นะคะ ถึงจะ ห่อเพิ่ม เพราะว่าคุณแม่ ไม่ว่างนะคะ แต่ว่าเราก็มาดูบรรยากาศค่ะ นี่ผักขึ้นช่ายต้นใหญ่มาก ดูบรรยากาศในสวนนะคะ เย็นสบาย อากาศโล่งเย็นสบายมีทุกอย่างในสวนนะคะ โน่น มีมะพร้าว แต่ว่ามะพร้าวก็ไม่ค่อยได้กินหรอก <laughs> มะพร้าว มีฝรั่ง อันนั้นคือฝรั่งกิมจูนะคะ ระหว่างฝรั่งกิมจูกับฝรั่งหงเป่าสือ มันจะแตกต่างกันนะคะ นี่ ต้นหงเป่าสือจะต้นใหญ่กว่ากิมจูและใบใหญ่ใบหนา ลูกสีแดงนะคะ ลูกสีแดง นี่ก็คือมะนาวค่ะ มะนาวที่เราชำรอหน้าฝนจริงๆ ถึงจะเอา ออกปลูกนะคะ ดูความสดชื่นในสวนค่ะ ท้องฟ้าโล่งโปร่งใสในตอนเช้านะคะ ตอนเช้าของวันพฤหัสบดี เราก็มาดูด้านล่างนั้นเป็น เราต้องเอาหลบแดดนะคะ เป็นผักขึ้นช่าย รวมไปถึง พริก แล้วก็ หันมาทางนี้ก็คือ ผักกาดนะคะ ผักกาดกระจ้อน ผักกาดเหลืองนะคะ ในแต่ละ กระมังแต่ละ กระถางแต่ละกล่องโฟมก็จะส่วนมากจะปลูก ตอนนี้ปลูก ผักชีนะคะ ผักชีเป็นที่ต้องการเยอะ คุณแม่ก็เลยปลูกผักชี รวมไปถึงพริกนะคะ ผักชีแล้วก็พริก เยอะแยะนะคะ เดี๋ยวจะจัดเป็นหมวดเป็นหมู่นะคะ จัดเป็นหมวดเป็นหมู่ให้สวยงาม ดูให้ครบนะคะว่าหลังฝนตกของเขาจะเป็นอย่างไร เขาสดชื่นดีไหม โอ้ กระถางนี้ มีวัชพืชเยอะเอาออกก่อน เห็นปุ๊บออกปั๊บมันจะได้ไม่โต เราจะได้เอาออกง่ายๆ เนาะ นี่ อันนี้คือการทดลอง <laughs> ปลูกมะเขือเทศหัวกลับนะคะ ก็ได้หัวกลับอยู่ข้างบนนี้ธรรมดานะคะ ข้างบนคุณแม่เอาเมล็ดหว่านเลย มันก็เลยปลูกเกิดอย่างนี้ สวยนะคะ ดู ต้นหอมนะคะ ต้นหอม ต้นหอมก็ตรงนี้ก็เก็บไปหลายรอบแล้วนะคะ รอให้เขาหมดแล้วก็จะกลับฟื้นใหม่ฝนเหมือนฝนจะมาอีกรอบ ส่วนตรงนี้ก็พอได้เดี๋ยวแม่จะเข้าไปเก็บ นี่อายุ2 สัปดาห์แล้วนะคะ นี่อายุ3 สัปดาห์ ส่วนพริกต้นนี้ก็สวยสวย สวยมากเลย นะคะ สวยมากเลย นี่ ขอบคุณนะคะที่เข้าชมแม็กกี้ค่ะ